ในงานรวมพลังไทยช่วยภัยน้ำท่วมนะคะ ก็ได้เห็นทุกฝ่ายทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันคนละไม้คนละมือ ส่งต่อน้ำใจไปถึงพี่น้องผู้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนบันเทิงเนี่ยค่ะคำว่าค่ายคำว่าสังกัดนาทีนี้เนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะ และนี่ก็คือเพลงถ้าเรารักกันมากพอค่ะ จากโครงการทองผืนเดียวกันของสหภาพดนตรีนะคะ เป็นเพลงที่สลายคำว่าค่ายและสังกัด แล้วหลอมรวมศิลปินจากต่างที่มาให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อสร้างสิ่งดีๆผ่านบทเพลงค่ะ ซึ่งทันทีที่รู้ว่าอสมทจัดงานพิเศษเพื่อระดมทุนช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในหลายจังหวัด ศิลปินเหล่านี้ก็ say yes เลยนะคะ มาร่วมงานทันทีเลยแต่มีเบื้องหลังมาให้ดูด้วยค่ะ ภาพอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มีให้ดูกันบ่อยๆนะคะ พี่แอมสาวลักษณ์ศิลปินรุ่นใหญ่จากแกรมมี่ ปานธนพรจาก RS ค่ายเพลงที่เบียดบี้แข่งขันทางธุรกิจกันมาโดยตลอด มากอดคอหยอกเย้ากันสนิทสนมแบบนี้ ส่วนน้องแก้มเดอะสตาร์ค่ะ ก็ปะทะซานิ AF ด้วยรอยยิ้ม รวมทั้งสาวคนนี้นะคะ สวยทั้งหน้าตาทั้งน้ำเสียงเลย ฝนธนสุนทรมีงานอะไรเนี่ยขอให้บอกเถอะมาช่วยตลอด โดยเฉพาะพี่ดี้นิติพงศ์นะคะ เจ้าของโปรเจกต์ทองผืนเดียวกัน ก็อนุญาตให้เรานำเพลงมาใช้ในงานนี้ แล้วก็มาควบคุมการร้องด้วยตัวเองอีกต่างหากค่ะ แล้วก็ยังมีโชว์พิเศษจากแกรมมี่ RS รวมทั้งศิลปินลูกทุ่งอีกชุดใหญ่เลย เพื่อปลอบขวัญและให้กำลังใจแด่ผู้ประสบภัยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกองทัพคนบันเทิงอีกชุดใหญ่เลยค่ะ ที่ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อน้ำใจสู่เพื่อนร่วมชาติ มาร่วมกันรับโทรศัพท์ รับเงินบริจาคกันตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งจนงานจบ 5 ทุ่ม มาทั้งแบบฉายเดี่ยวก็มีอย่างมาริโอ แพนเค้ก พิงกี้สาวิกาอย่างนี้นะคะ บ้างก็มาเป็นกลุ่มค่ะ อย่างเจ๊มาเจ๊จิ๊ก แล้วก็พี่ก้องปิยะจากละครสามสาวเจ้าเสน่ห์ค่ะ แต่คนที่มาเป็นคู่นี่สิคะน่าอิจฉาอย่างคู่ของบุ๋มปนัดดากับติ๊งโน้ตนะคะ คู่หวานวุ้นเส้นกับชาคริต นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะจารนายไม่หมดเลยจริงๆ กับน้ำใจของคนบันเทิงในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะแบบเชื่อว่างานดีๆ แบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ร่วมแรง ร่วมใจ รวมพลังน้ำใจกันขนาดนี้ แต่เชื่อค่ะว่าความทุกข์จากน้ำท่วมเนี่ยในที่สุดก็จะบรรเทาเบาบางลง ก็เพราะน้ำใจของคนไทยด้วยกันที่ช่วยเหลือกันนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแป๋วขอนะคะทุกๆท่านจิตใจเข้มแข็งเอาไว้ค่ะ ความช่วยเหลือทั้งหมดกำลังจะถูกส่งไปนะคะ